สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่มนี้มีอะไรจากช่อง Gen Vids นะครับ วันนี้เราก็มาถึง EP 15 กันแล้ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวชีวิตอันน่าทึ่งจากหนังสือ I Am Malala ครับ บันทึกของ Malala Yousafzai
เด็กสาวชาวปากีสถานผู้กล้าหาญที่ยืนหยัดต่อสู้เพื่อสิทธิในการศึกษาของผู้หญิงจนเกือบเสียชีวิตเลยนะคะ
ใช่ครับ เรื่องราวของเธอพาเราเข้าไปสู่ใจกลางหุบเขาสวัสดดินแดนที่ทั้งสวยงามแต่ก็แฝงไว้ด้วยกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดมากๆ โดยเฉพาะกับผู้หญิง
ค่ะ เราจะมาทำความเข้าใจบริบทชีวิตของเธอ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อตาลีบันเรืองอำนาจ แล้วก็พลังของเสียงเล็กๆ เสียงหนึ่งที่ปฏิเสธจะเงียบไป
หุบเขาสวัสดนี่มีความน่าสนใจนะครับ หนังสือเล่าว่าสวยเหมือนสวรรค์เลย มีประวัติศาสตร์ยาวนาน
ใช่ค่ะ ย้อนไปถึงยุคพุทธกาลเลยนะ
แต่ในขณะเดียวกันก็มีวัฒนธรรมพาทานที่เข้มแข็งมากๆ ซึ่งมักจะ